ดูสีเปลือกมันเป็นสีทองอลาม หนามมันหนามมันเล็กครับ ต่างจากหมอนทองเนี่ย ที่ผมเคยสั่งมากิน มันจะ มันจะลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็หนามเล็ก ลูกออกสีทอง ผมก็อยากรู้มันมันแก่หรือเปล่า มันมันเป็นที่หลังข้างต้น มะขาม ตรงต้นมะขามมันยังยังอยู่ลูกใหญ่ไม่ร่วงครับ ถามว่าถ้าน้ำขาด มันก็ไม่ร่วงนะไม่น่าร่วง ใบมันใหญ่ต้นนี้ ที่คุณพุทธเคยเห็นตอนแรกว่าชอบมันว่ามันเป็นต้นที่สมบูรณ์ดีมากนะครับติดริมรั้ว เดี๋ยวดูก่อนว่ามันถ้าอ่อนก็เสียดายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรรอลุ้นชุดใหม่ อ๋อมึงก็ได้เนาะหมา มันกินได้หรือเปล่าถ้ากินไม่ได้ก็เสียดายตายเลย เฮ้ย แก่แล้วนี่ เฮ้ย เอา ไหนลองชิมหน่อย เอามาสักครึ่งพูดู ดูเนื้อมันดูชัดๆข้างนอก อันนี้มันแก่หรือยังนี่ เดี๋ยวให้แม่บ้านผมดูก่อนว่าแก่หรือยัง ดู แก่ไหม
อืม มันงอมแดด
งอมแดด แสดงว่าขาดน้ำ
น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอแต่ร่วง
อืม
เดี๋ยวผมจะชิมตรงนี้ กลิ่นนี่มัน
ไม่ใช่พวงมณี
หืม
ไม่ใช่พวงมณี
ไม่ใช่พวงมณี หมอนทองใช่ไหม ก็มันกลิ่นคล้ายๆหมอนทองนี่ เนี่ย
อืมไม่ใช่หมอนทอง
หืม
เหมือนเหมือนหลง
หืม
เหมือนหลงรับแรง
ใช่ กลิ่นมันไม่เหมือนหมอนทอง อือหือ อร่อยครับ อืม นี่ก็ยังไม่แก่เลย
งอมแดด
นี่งอมแดด นี่มีกี่ภู หนึ่งภู สอง สามภู มีแค่นี้ ใช่ไหม
อืมสามอัน
สาม